สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับผม หน้า channel ของผมเองก็คือ KRT Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนดูผู้ติดตามกันนะครับ ไปดูกันเลยว่าจะดูยังไงนะครับ เราก็มาอยู่ที่ channel นี้นะไม่ใช่มาอยู่ผู้กับนี่นะครับผมก็หน้าเว็บนี้เลยนี่ครับมันจะสามารถดูผู้ติดตามได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะครับผมมันจะมีไอเขาเรียกว่าอะไรวะ มันจะมี2เว็บด้วยกันที่สามารถดูได้ที่ผมใช้นะ เว็บนี้ผมก็จะใช้มากกว่าเว็บนั้นนะครับผมเพื่อดู Subscribe ของตัวเองถ้าเราจะดู Subscribe ของใครนะครับอย่างเช่นเราอยากดู Subscribe ของเรานะ แบบว่าขี้เกียจเข้าไปดูใน YouTube อะไรเนี่ยอยากดูแบบแต่มันก็ง่ายเหมือนกันนะครับผมอันนี้แบบดูแบบ ยังไงแบบ live Subscriber แบบไลฟ์ดูตลอดเวลานะครับประมาณนี้เลย แล้วก็พิมพ์ช่อง channel ของไปเรานะครับหรือของใครก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ของผมนะครับปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะฮะ นี่เนี่ยรอมันแป๊บนึงเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นมาครับผม เร็วๆดิ นึงเนี่ยมันจะนี้ขึ้นมา มันจะช้านิดนึงนะครับ เน็ตผมมันกรากนะ ไม่ขอเลื่อนหาตรงนี้ก่อนมีไหม ให้ลองอันนี้ดิ ใช่ไหมใช่ไหมเอา โอ้โหไม่ใช่นะฮะอันนี้ ไม่ใช่ใช่ไหมผมนะครับ อ้าวเร็วเลย C S ปึ๊บ ทำไมไม่ขึ้นมาเด้อ ตอนนั้นผมยังหาเจออยู่เลยเนี่ย นี่ไงนี่มันจะขึ้นนะ นี่ไงมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะ ถ้ามันมีชื่อสมมติวันนี้ผมลองกดอันแรกไปแล้วมันไม่ใช่ channel ผมมากดอันที่3นะครับผม นี่เลยนี่ครับมันจะเป็น channel ของผมนะครับมันจะบอกว่าผู้ติดตามนี่เลยดูตรงนี้ก็ได้แล้วก็ ยอดวิวของเราก็คือ694คนคลิปมีอยู่17คลิปนะครับ นี่ก็คือคลิปที่ผมพวกอย่างนี้ทำเพื่อ ลง YouTube นั่นเองนะครับผมเรามันจะโชว์หน้าปกคลิปของเราขึ้นมาเต็มเลยนะครับผมแล้วก็รูปของ channel เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ Go to channel นะแล้วเราจะค้นหาของใครก็ค้นไปนะครับผม แล้วก็ ผมจะตัดคลิปไปอีกเว็บหนึ่งนะครับผม สวัสดีครับผม มาต่อกันเลยนะครับผมเนี่ยก็ พิมพ์ลองพิมพ์ channel ผมก็มันก็หายากกว่าเว็บที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผมก็ มันก็บอกว่าสามารถใส่ ลิงก์นะฮะตรงเนี่ยตรง channel เราได้ด้วยนะแล้วก็ก๊อปมานะถ้าพิมพ์ชื่อไม่เจอนะนี่แล้วก็มากดตรงนี้นะกดตรงชื่อ channel เนี่ยตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่ไปนะแล้วก็ตกลงครับ นี่นะครับมันก็จะทำการดู Subscribe สด ให้เราได้นะครับผมมันจะเขียนว่าไลฟ์เนี่ย มันจะอันนี้มันก็จะดูแบบไลฟ์เลยนะผม นี่นะฮะดูแบบสดๆเลยนะถ้าใครไม่ติดตามมันก็จะขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ มีเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกด sub กด sub ตรงนี้ด้วยนะกดเลยนะกดเลย นี่ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผม นี่เลยก็อย่าลืมกด sub ดูคลิปอะไรต่างๆได้ง่ายๆนะผมนี่ก็สอนให้มีโทรอะไรมากมายนะผมก็ อยากให้ cast เกมอะไรก็ เม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะถ้าอยาก ให้ผม ยังไงอ่ะแบบว่า ทำอะไรก็ แบบทำคลิปทำอาหารหรืออะไรก็ได้นะครับถ้าใครอยากให้ผมทำเนี่ยก็ สามารถเม้นไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย